ก่อนที่เราจะจุดมาฆประทีป ให้ทุกคนพร้อมจึงกล่าวคำอธิษฐานโคมาฆประทีปก่อนนะจ๊ะ อันมยังมุตสสะภะคะวะโต อุปภาคณมการังกโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอจุดมาฆประทีปนี
ข้อจุดมาฆประทีปนี้
น้อมบูชา
น้อมบูชา
แด่สมเด็จพระบรมศาสดา
แด่สมเด็จพระบรมศาสดา
สัมมาสัมพุทธเจ้า
สัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้ทรงพระคุณยิ่งใหญ่
ผู้ทรงพระคุณยิ่งใหญ่
และพระอรหันตสาวกทั้งหลาย
และพระอรหันตสาวกทั้งหลาย
ผู้เพียบพร้อมด้วยปัญญาธรรม
ผู้เพียบพร้อมด้วยปัญญาธรรม
บุญใด
บุญใด
ที่เกิดจากการบูชา
ที่เกิดจากการบูชา
มาฆประทีปนี้
มาฆประทีปนี้
ขอบุญนั้น
ขอบุญนั้น
จงดลบันดาลให้
จงดลบันดาลให้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดจนเพื่อนร่วมโลก
ตลอดจนเพื่อนร่วมโลก
จงมีดวงตาเห็นธรรม
จงมีดวงตาเห็นธรรม
เข้าถึงพระธรรมกาย
เข้าถึงพระธรรมกาย
ในการปัจจุบันนี้เท
ในิการปัจจุบันนี้เทอญ
ด